มาเร็วพี่เอามา สวัสดีครับพี่พี่สื่อมวลชนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็
ครับ
พาผู้เสียหายส่วนหนึ่งนะครับที่มา ร้องทุกข์กล่าวโทษที่กองปราบนะครับในเรื่องของการถูกหลอกลงทุนนะครับโดยบริษัทมีสองบริษัทนะครับบริษัทแรกชื่อ Plus Solution One แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งนะครับ ชื่อ World
โบรกเกอร์
ชื่อ World Class นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ชวนลงทุนแล้วก็ถ้าบอกว่าลงสาม สามแสนบาทนะครับจะได้ประมาณ สามพัน นะ
สามสามแสน ลง
เป็นเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับเป็น
อ่า
ยู เอส ดอลลาร์หนึ่งหมื่นเหรียญ ได้กลับคืนเป็น หนึ่งหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้กลับคืนสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับแล้วก็มีการอ้างไปถึงท่านอ้นนะครับมีการถ่ายภาพด้วยแล้วก็มีการแชทไลน์แล้วก็กล่าวอ้างว่าเกี่ยวข้องกับสถาบันต่างๆด้วยนะครับรวมทั้งมีการกล่าวอ้างถึงอดีตรัฐมนตรีนะครับก็คือท่านสุทินคลังแสงนะครับแต่จริงๆก็เป็นการไปถ่ายรูปด้วยแล้วก็ตีสนิทแล้วก็กล่าวอ้างว่ามีคล้ายๆกับทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเชื่อว่ามี backup เป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ ลงทุนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเพื่อหลอกให้เกิดความตายใจแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับผู้เสียหายรวมๆแล้ว คือเป็นเคส ที่ถูกหลอกซ้ำจากกรณี Forex นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ Forex นะครับก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วว่ามีการหลอกลงทุนมีมูลค่าความเสียหายประมาณพันกว่าล้านแล้วก็มีคนเนี่ยอาศัยช่องโหว่ว่าอยากจะให้ผู้เสียหายกลุ่มดังกล่าวเนี่ยได้เงินคืนนะครับก็มาหลอกซ้ำในการลงทุนครั้งนี้โดยกล่าวอ้างบุคคลสำคัญต่างๆนะครับทั้งในวงการเมืองและก็ในวงสังคมนะครับทำให้ผู้เสียหายจำนวนหนึ่งหลงเชื่อมีผู้เสียหายในเคสนี้นะครับอย่างน้อยประมาณสามสิบคนนะครับมูลค่าความเสียหายตอนนี้ประมาณสามสิบกว่าล้านบาทตอนนี้นะครับอาจจะมีเพิ่มอีกเรื่อยๆเพราะว่า แต่ละกลุ่มก็แยกไปโดยหลักก็จะเป็นการลงทุนเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตให้ผู้เสียหายได้เล่าให้ฟังหน่อยนะครับเชิญ
ครับเชิญครับ
ว่าตอนนี้ลงทุนของกลุ่มไหนไปครับ
อ๋อเป็นเป็น forex ค่ะเป็น
ถือเลยครับ
ก่อนหน้านี้คือ Forex ใช่ไหมครับแล้วก็ถูกชวนมาลงทุนในกลุ่มนี้อีกเพิ่มใช่ไหมครับ
เป็น
ครับเชิญ
เป็น forex แล้วเบิกไม่ได้ค่ะ
ใกล้ๆหน่อย
ค่ะ เบิกไม่ได้เราขอเบิกเงินไม่ได้ เราก็จะเป็นเป็นเป็นเอาเงินมาปล่อยให้เรากู้
ครับ ก็ไปลง Forex แล้วก็เบิกไม่ได้แล้วก็ที่ตอนนั้น Forex ก็มีคดีถูกดำเนินคดีฉ้อโกงประชาชน
คืออันนี้คดี forex อะค่ะเขาเหมือนโบกมันแตกไปแล้วมีปัญหาตั้งแต่ปีหกห้าแล้วอะค่ะ แล้วเขาก็มาชวนเราไปลงอีก แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันแตกไปแล้วมีปัญหาไปแล้ว โดยที่เขาก็เอาอันเนี้ยค่ะ รูปของแบบคนใหญ่คนโตมาแบบว่า
อ่าทางสังคม
โบก ไม่แตกไม่อะไรแน่นอน เพราะว่า มีคนใหญ่คนโตเข้ามาร่วมลงทุนด้วย ขยายไปที่ลาวแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าครับ
โดยพอพอเรา จะเบิกกำไรอะค่ะ ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมเบิกก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็แบบรอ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 
ครับ
เสร็จ เขาก็บอกว่าต้องรอเวลา เพราะว่าเหมือนประมาณว่าเกตเวย์ช่องการเงินอะมันมีแค่อันเดียว
ครับ
มีคนถอนเยอะ
อืม
มันจำกัดอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นแชทไลน์ที่มีการอ้างถึงท่านอ้นนะครับแล้วก็มีการกล่าวถึงว่าท่านเป็นอย่างใครเป็นใครยังไงนะพี่บี้ไปเบลอเอาแล้วกันนะครับ
เสร็จ ค่ะ พอพอทีนี้เราก็
มีข้างในด้วยข้างในด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะขอเบิกใช่ไหม
อ่าขอเบิกแล้วไงต่อ
แล้วทีนี้เขาก็ ชักชวนว่าถ้าเกิดได้เงินพอร์ตคืนแล้วเอามาทำธุรกิจ อันอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราต้องใช้เงินเราก็เลยต้องไปกู้เขา
คือ เอาง่ายๆว่าเหมือนกับเราต้องจำเป็นต้องใช้เงินก็เลยต้องไปกู้
ใช่ค่ะ เพราะเรารอไม่ได้เพราะมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่แบบ
ต้องกู้เขาด้วย
กู้ค่ะ
จากที่จะไปลงทุนกับเขากลายเป็นต้องกู้เขาด้วย
อืม
กู้เงินเขาด้วยค่ะ
โห
เขาคิดดอกเท่าไหร่ครับ
ร้อยละยี่สิบ
ร้อยละยี่สิบโอ้โห
ร้อยละยี่สิบอืม
ใช่ค่ะ
ประมาณ
เรากู้ไปหกเดือนแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยทางทางทางเจ้าของโบรกติดต่อมาแล้วนะว่าจะคืนเงินคนที่ลงทุนใหม่ที่ไม่เคยได้ผลตอบแทนไม่เคยเบิก
อ่า
แต่อย่าแจ้งความ
อ่าฮะ อ่า
อ๋อ
ห้ามแจ้งความเขาจะคืนคนที่ไม่แจ้งความก่อน
เขาชื่ออะไรนะเขา
ค่ะชมพูนุชค่ะ
ชื่อ ชมพูนุชนะฮะ
ชมพูนุช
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 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
เปี่ยมสันติวงศ์
และคนนี้คือคนที่ไปถ่ายรูปกับท่านอ้นคือใคร
ด็อกเตอร์เจ้าของโบรกค่ะ
ด็อกเตอร์เจ้าของโบกคนนี้นะฮะ
เจ้าของโบด็อกเตอร์ครับ
ด็อกเตอร์พานุวัฒน์อะ
ด็อกเตอร์ชื่อพานุวัฒน์นะครับ
เปิดพอร์ตค่ะ Forex ใช่
พูดดังหน่อยครับเสียง
ค่ะ
อืม
ไม่ค่อยได้ยิน
เปิด Forex อะค่ะ คือขั้นต่ำต้องเปิด หนึ่งหมื่น ยู เอส อะค่ะ ก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน
แสน
บาท
พอร์ตอะไรพอร์ตเทรดหุ้นหรือ
เทรด เทรดหุ้น เทรดเป็นสกุลเงินกับเทรดทองค่ะ
นี่นี่ตัวอย่างการเทรดนะครับ
เป็น copy trade อะค่ะ
แล้วก็มีการกล่าวถึงสถาบันด้วยนะครับ
ที่เทรด
ใช่ค่ะ
เขาจะเล่นให้หรือให้เราเล่นตาม
ก็คือ copy trade ก็คือเขาจะเป็นคนเทรด เรา เราก็คือเราจะมีหน้าจอพอร์ต คือเราไม่สามารถกดอะไรได้ ก็คือเขาทำอะไรก็คือต้องตามเขา
ตามเขาอ่า
ถ้าได้กำไรมาก็หนึ่งเดือนจะถอนได้หนึ่งครั้งอะค่ะ แต่เราลองถอนแล้วก็ไม่ได้ เดือนที่สองก็ไม่เดือนที่สามก็ไม่ได้ จนกลางปีที่แล้วเขาก็ออกมาว่าเขาจะปิด แล้วก็หายไปเลย เราก็ไม่สามารถติดต่อใครได้ค่ะ คนที่เชิญชวนเราเขาก็ ก็หายไปเหมือนกัน
อ๋อ แล้วเราต้องใช้เงิน
ต้องใช้เงินก็ยังคุยกันอยู่เขาก็ยังแบบว่าเหมือนเหมือนมาประวิงเวลาไม่ให้เราแจ้งความอะค่ะเขาบอกว่าแจ้งความไปก็ก็ไม่ช่วยไม่ได้เงิน แล้วก็เสียเวลาไม่ต้องเสียค่าทนายไปฟ้องอีก
ฟ้องกลับด้วย
เราก็ไม่มีตังค่าทนายด้วยเราก็อ่ะก็เขาเป็นคนที่ชวนก็เป็นเพื่อนเราด้วยอะค่ะ
อ่า
แล้วลูกยังเล็กด้วยฮะลูกครับ
ลูกค่ะ
แล้วก็การอ้างคนใหญ่คนโตนี่ทำให้เรามีทำให้เรา
ก็ก็คือ อันนี้ที่เขาเขาอ้างนี่เรายังไม่ได้เปิดนะคะ
กลัวหรือกังวล อืม
คือเขามาชวนเราก็ยังไม่เปิดแต่เขาก็เอามาให้เรามั่นใจว่า
อ๋ออันนี้คนอีกคนหนึ่ง
อ๋อมันไม่เหมือนอะไรนะคะ Forex ที่สามเดือน
เจอตัวเขาเคยเจอตัวเขาไหม
สามดี
เขาเป็นเพื่อนค่ะเจอค่ะ
เพื่อน เพื่อนเนี่ยนะมามาชวนแล้วก็ไอ้ด็อกเตอร์นี่เป็น
ค่ะ ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักเคยเจอตัวไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วได้รูปภาพเขาบ้างไง
ในกลุ่มค่ะในกลุ่มกลุ่มกลุ่มที่เขาส่งให้แล้วก็ในกลุ่มผู้ลงทุนนะคะเขาจะมีแบบ Open Chat เอามารวมกันแบบร้อยกว่าคน อย่างเงี้ยค่ะร้อยกว่าคนเขาก็จะส่ง
เอาเอารูปพวกนี้มามาโพสในกลุ่ม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ให้เราแบบมั่นใจได้ชื่นใจนะ
อยู่ไหน
ลูกค้าที่เข้าไปอยู่ใน
ว่าแบบ
Open Chat เนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ตอนนั้นน่ะเราก็ยังไม่ได้เปิด
อันนี้คือคำกล่าวอ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวจะไปให้ตำรวจดูว่านะครับว่าจะเข้าข่ายมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่านะครับเขา
อยู่ในนี้นะ
กล่าวอ้างว่าท่านอ้นเนี่ยมาเป็นผู้เปิดพอร์ตด้วยนะครับในแชทไลน์
เขาก็บอกบอกเรานะคะว่า
ลงลงรูปพร้อมกับข้อความนี้
ครับตรงรูป อันนี้ชื่อบริษัทที่โอน ส่วนใหญ่ของคุณเสียเท่าไหร่นะลุง
หมื่นเหรียญนะคะสาม
หมื่นเหรียญ
หมื่นเหรียญสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาท
แสนหนึ่งหมื่นหกพันใช่
เคยได้บ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
สักครั้งหนึ่งก็ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยค่ะกดไปสามอ่ากำไรนะคะกำไร
สามเดือนไม่ได้เลย
ใช่ค่ะเขาก็การันตีว่าถ้าลงทุนไปจะได้แบบ หมื่นห้าถึงสามหมื่นแต่ทุกเดือนน่ะจะได้ห้าหมื่นอัพอยู่แล้วและทีนี้แต่จะถอนได้แค่ครั้งเดียวเราลองถอนไปตอนแรกอ่ะสามร้อยเหรียญก็รอห้าร้อยเหรียญก็รอแปดร้อยเหรียญก็รอสามเดือนจนแบบ แล้วเขาก็เหมือนอ่ะเทรดให้เราขาดทุนเพื่อที่จะไม่ให้เราปิด ถ้าเราปิดตอนนั้นก็คือขาดทุนจน เออเหมือนเหมือนตอนช่วงนั้นนะคะ
อันนี้จะทัก
ทองมันลงใช่ไหมเขาก็ไปบายอย่างเงี้ยค่ะ
ไปซื้อ
เออไปซื้อ
ไปซื้อ
เพื่อที่จะให้มันพอร์ตมันติดลบเพื่อที่เราก็โอ๊ยถ้าเราถอนตอนนี้เราก็ก็แจ้งไปว่าเราอยากปิดพอร์ตเขาก็ตอบเราไปว่าถ้าปิดตอนเนี้ยเราอาจจะขาดทุนนะ รอก่อนไหม เราก็เออก็จริงเราก็ไม่อยากขาดทุน
ลงไปกับครับรอบ
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียวเป็นเงินเท่าไหร่นะ
สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทค่ะ
หนึ่งหกพันสามแสนหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งหมื่นยู
หนึ่งหนึ่งหมื่นยู
เอส
เอส ค่ะ
นะครับ
เอ่อมกราปีหกห้าปีหกหกค่ะแต่เขามาเชิญเราตอนเอ่อตุลาปีหกห้าแต่โบกมีปัญหาไปตั้งแต่น่าจะเป็นกรกฎาหกห้าค่ะ
อืม
ที่แบบถอนกันไม่ได้ เราเพิ่งมารู้เหมือนว่าแล้วความมัน ความมันแตกอะค่ะ แล้วทีนี้พอเราไม่มีตังค์ใช่ไหมคะเราก็ขอยืมเขาเขาก็บอกว่าเขาอะทำให้กู้
เขาเขารีบ
ใช่โดยที่เขาบอกว่าเขาไปเอามาจากในทุน
ไอ้
ของคน
กระดานเพจจะเปิดความเคลื่อนไหวอยู่ใช่ไหม
อืม
ปิดไปแล้วค่ะ
แล้ว
อันนี้ก็เป็นรูปถ่ายคู่กับท่านรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรี เอ่อกลาโหมท่านสุทินคลังแสง
อะไรเขาบอกท่านสุทินมาเล่นด้วยเหรอ
เขาก็อ้างว่าอย่างนั้นนะคะ
อ้างว่าอะไร
ว่าก็มี มีคนใหญ่คนโตใน ในรัฐบาลร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีรัฐมีอ่า ตำรวจยศใหญ่ๆภาคอีสานด้วยหลายท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่รู้จักหรอกเราก็เชื่อเพื่อนเรา เพราะเราไม่รู้จักเจ้าของโบรกอยู่แล้ว
สรุปแล้วลงทุนเงินไปเป็นจำนวน
สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันค่ะ โดยที่แล้วกู้เขาอีก
เท่าไหร่
กู้เขามา ระยะเวลาหกเดือนนะคะกู้มาห้าหมื่นจะจ่ายไปแปดหมื่นโดยที่เขาบอกว่าเขาเอาเงินมาจากนายทุนนะคะ
เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จก็ประมาณสี่แสน
ก็ประมาณนั้นค่ะ
สี่แสนกับแปดกับแปด
ก็แปดหมื่น
ก็ประมาณ
ก็เป็นสี่แสน
ประมาณสี่แสน
ค่ะ
ถ้าหนึ่ง
อ่ะ
พี่พี่
เดี๋ยวขอคุณ
พี่พี่เอ้ยพี่
ขยับเลยขยับมาแทนเลยขยับมาแทน
เป็นญาติอันนี้
อ่าไม่ต้องบอก
ประธานเลย
อ่าโอเคโอเคครับ
จะได้ไหม
พล็อตเรื่องก็จะคล้ายๆกันพล็อตเรื่องก็จะประมาณคล้ายๆกันนะคะ
พูดดังๆหน่อย อ่ะโอเค
แต่อันนี้จะเป็นการไว้ใจเขาเลย เพราะว่าเป็นญาติพี่น้องกันแท้ๆเลยค่ะ ก็คือก็คือเขาก็มาชวนเราเล่นเทรดนั่นแหละ แล้วเราก็เล่นไม่เป็น เราก็เลยอ่ะฝากกับเขาว่าให้เล่นให้หน่อย อ่ะนั่นแหละ แล้วพอเราจะถอน พอเราจะถอนปุ๊บเขาก็จะอ้างว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างอย่างที่น้องเขาบอกเลยว่า เหมือนมันมันติดลบอยู่มันเลยถอนไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยบอกให้เก็บเอาไว้ก่อนแล้วจะได้เงินแบบจะได้เงินทีเดียวเยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็
อ่าได้
จนวันหนึ่งเขาก็เอาท่านมาอ้างว่าเนี่ย ท่านยังมาเล่นเลยต้องห้าสิบล้าน แล้วทำไมเราจะเราจะกลัวอะไร ตอนนั้นเรากลัวเรากลัวนะ เรากลัวว่าแบบพอร์ตมันจะล้มหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เลยมั่นใจว่าอ่ะนั้นเราก็ไม่ถอน เล่นเล่นต่อไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง แล้วพอ ถอนไม่ได้อะไรไม่ได้ปุ๊บเขาก็เลยชวนเราไปลงทุนอย่างอื่น ต่อค่ะ
อันนี้คือผู้ที่ชวนเราไปลงทุนนะครับชื่อ ขอบอกชื่ออย่างเดียวคือชมพูนุชนะครับไม่ไม่บอกนามสกุล ชมพูนุช
ที่บอกญาติชวนไม่ใช่เหรอแล้วนี่
ใช่
เขา
เป็นญาติเป็นญาติเลยครับ
ญาติเขาญาติ
เพื่อนคุณให้ญาติคุณ
ญาติเลยครับ
เป็นญาติหนูเลยค่ะ
ญาติคุณเองนะ
หลอกใครครับหลอกญาติตรงไหน
แล้วก็ ชวน
อ๋อ
เขาก็จะมีเพจที่ทำอยู่นะครับ
ไม่ใช่
มีเพจไหมไอ้นี่หน้าหน้าเนียนใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
อันนู้นอัน ไม่ใช่อันนี้เขาไปหลอกคนอื่น
ไปหลอกคนอื่นต่อไปหลอกคนอื่นต่อ
อ๋อไปหลอกคนอื่นต่อ ยังคงหลอกคนเดิม
เอาไปหลอกญาติ
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยพอเรื่องแดงขึ้นเขาก็เขียนสัญญาเขียนมือให้
อันนี้อีกคนนึงค่ะ
อันนี้ที่โดน
อันนี้อีกคนนึงเลยเขามาไม่ทันวันนี้ค่ะ
อืม อืม ครับ
ก็โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกัน
วันนี้โดนเหมือนกัน
อ่าโอเคเอาพี่ตรง พี่ตรงมา
หลงไม่ได้ทำเมื่อไหร่ หลงเล่นกับเขาไม่ได้แต่เมื่อไหร่
ก็ประมาณสิบหกสิบหกตุลาค่ะ
เสียวตุลา
แต่มันก็คอน
หกตุลาหกหก
หกหกค่ะ
ลงกี่รอบ
รอบเดียวก็ไม่ได้เงิน
รอบเดียวเท่าไหร่
สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันค่ะ
โอเคเท่ากับหนึ่งดอลลาร์
ใช่ค่ะเท่ากัน
ดอลลาร์
แล้วเขาบินจะบินออกนอกประเทศ
แล้วกู้อีกป่ะกู้เงินเขาอีกป่ะ
อ๋อ อะไรนะคะ
ไม่กู้เงินอีกป่ะ
ไม่ค่ะเขาเอาเขาเอาเงินหนูไปด้วยค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ตอนนี้แบบว่า หนูกลัวว่าเขาจะออกจากต่างประเทศไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้แฟนแบบ แฟนที่เป็นลูกโป๊ของเป็นโป๊ของท่านด็อกเตอร์เขาออกไปแล้ว เหลือแต่ ที่เป็นลูกภรรยาของเขาใช่ค่ะ
ภรรยา อ่า
ผ่านผ่านที่ไปแล้ว
ยังยังฮะฮะโอเค
อย่าง
อ่ะอีกท่านหนึ่ง
ว่ามาเลย
โอเคครับ
ท่านหนึ่ง อ่ะถืออะไรกันนะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ เอ่อ
ดังๆดังๆ
รู้จัก ผู้ผู้เอ่อชมพูนุชเนี่ยเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกับคนนี้ค่ะแล้วก็ เขาก็เอ่อเอาโปรไฟล์ต่างๆให้ดูพอดีเรามีปัญหาก็ไปเจอกันที่สำนักงานทนายความก็เขาก็ไปฟ้องว่ามีคนโกงเขาเราก็มีถูกโกงเหมือนกันก็ไปคุยกับทนายความก็ได้รู้จักกันหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ชวนเราลงทุน ชวนเราลงทุนโดยบอกว่าเขาแบบจะสามารถทำให้เรามีรายได้ ผลตอบแทนเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ดุย
ได้ได้ยินไหมคะ
อ่าดังๆอ้าว อ่าโอ้ย
ค่ะคือเขาก็เลยมาชวนเราลงทุนโดยบอกว่าจะได้ผลตอบแทนเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ค่ะทีนี้ก็ เออแล้วเขาก็มาแบบ เอาสัญญามาให้ดูว่ามีมีคนอยากได้ตังอะไรประมาณนี้เอาส่งไลน์มาประมาณนี้ว่าเอออยากได้เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยมาโดยตลอดทีนี้จนเออ เราก็ยังไม่ทราบว่ามันมีปัญหาจนน้องเนี่ยค่ะเขาบอกเราว่าเอออย่าให้เงิน ญาติเขานะเพราะว่าเขาถูกโกงเราถึงรู้อันนี้เราก็เลยทำเป็นไม่รู้เรื่องก็คุยคุยกับเขาเขาก็ไม่ยอมจ่ายเงินเราอะไรอย่างเงี้ยเลยในที่สุดเราก็เลยไปแจ้งความที่สอนอบางขุนนนท์ ตำรวจก็เลยอายัดบัญชีเขาก็เลยมาที่สอนอเสร็จแล้วก็มาทำเออใหญ่โตบอกว่าจะฟ้องเราว่าเราไปไปเอออายัดบัญชีเขาได้ยังไงค่ะก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ประมาณน่าจะหกเดือนแล้วก็ไม่เคยติดต่อมาอีกเลยค่ะ ก็ทีนี้ระหว่างเนี้ยก็เราก็เลยคุยกัน ก็เลยรู้ว่ามีผู้เสียหายเนี่ยหลายสิบคนแต่แต่ละคนก็โดยโดนลักษณะต่างๆอย่างเงี้ยค่ะว่ามีทั้งหลอกให้ลงทุน forex หลอกให้ลงทุน ให้ผลตอบแทน มากๆอย่างเงี้ยโดยบางที เป็นให้ผลตอบแทนแบบเป็นรายเดือนบ้างเป็นรายอาทิตย์บ้างรายวันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยโดยเอ่อเอาเอาจำนวน ผลตอบแทนเนี่ยที่มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมามามาให้เราแล้วก็เวลาจะคืนเงินเราเนี่ยก็ไม่คืนเพราะบอกว่าอาจจะมีคนเอาต่ออะไรประมาณนี้ อืม
ที่ไปแจ้งความของตน อายัดบัญชีใคร
ค่ะ
ชมพูนุช
อายัดบัญชีใคร
เออชมพูนุช
รถที่มาชวนเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ทีนี้ปรากฏว่าสามีเขาอะค่ะก็มาด้วยเพราะว่าเขาเขาพูดว่าเอ่อทำให้เขานะไม่สามารถประกอบอาชีพได้เพราะเราไปอายัดบัญชี ค่ะซึ่งซึ่งเรามองว่าเขาสามีภรรยาเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกันแต่สามีเขาฉลาดมากคือให้ภรรยาออกหน้าโดยโดยที่ว่าเขาจะไม่เกี่ยวข้องอะไรประมาณนี้
เล่นแบบเข้ากี่ครั้ง
ประมาณสองแสนห้า
แสนห้า แล้วได้ได้หรือเปล่า
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่เคยได้เลย
ได้ตั้งแต่ปีไหนเริ่ม
ก็ตั้งแต่เออ ใช่
เคยเล่นหุ้นไหม
ปีที่แล้ว
ไม่ได้เล่นค่ะ
หุ้นตลาดหลักทรัพย์เคยเล่นไหม
ไม่เคยค่ะ
เคยแต่อันนี้มาใครคุณนุชมาชวนเนี่ยปุ๊บเล่นเลย
เพราะว่า นี่ค่ะเครดิตเพื่อนใช่แล้วเขาบอกว่าเป็นญาติแล้วก็เออเขาก็มีโปรไฟล์ที่ดีแล้วตอนที่เราไปเจอที่สำนักทนายความเนี่ยเขาก็ดูดีมากมีสตังค์แล้วก็น้องเนี่ยค่ะที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาก็บอกว่าสามีน้องเนี่ยเขามีสตังค์นู่นนี่นั่นเราก็เลยคุยกันแล้วก็เขาก็พูดจาดีแบบดูแล้วแบบเออน่าจะโอเคแล้วก็เขาส่งลูกเรียนโรงเรียนแพงอ่ะเด่นล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีโปรไฟล์ส่งมาแบบไปกินหรูไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เชื่อใคร อ๋อนี่เพื่อนนะ
เราก็เลยยิ่งเชื่อใจ มันไม่ได้เชื่อใจเพราะเขานะคะเราเชื่อใจเพราะว่า เราเป็นเพื่อนกับคนนี้ค่ะ
ตรง
ใครถาม ครั้งแรกที่ลงทุนไปครับ ผมไม่รู้จะถามอะไรแล้ว
เขาอ้างว่า
ก็อยากจะสรุปสั้นๆนิดเดียวนะครับ คือเดี๋ยวนี้
ผู้เสียหายกี่รายที่ร้องทุกข์มาเนี่ยกี่รายรวมแล้ว
อ่า ตอนนี้ รวมๆประมาณ สามสิบ ราย มูลค่าความเสียหายณปัจจุบัน สามสิบ ล้านประมาณนะครับ สามสิบ ล้านอาจจะมีเพิ่มมาอีกเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นกลุ่มจาก Forex เดิมที่มีการเสียหายพันล้าน ผมอยากจะสรุปสั้นๆ สามประเด็นง่ายๆนะครับ
มันเกี่ยวข้องไงกับ Forex เดิม
คือเป็นกลุ่มผู้เสียหายที่เคยลงทุนใน Forex เดิมครับ แล้วก็ถูกชวนมาอีก มาคือมาหลอกซ้ำอะครับ เพราะว่ากลุ่มผู้เสียหายจาก Forex
หายกลุ่มเดิม
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะว่าเกี่ยวข้องยังไงคือเริ่มต้นเนี่ยเขาชวนมาเล่น Forex
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยพอ Forex มีปัญหาเขาก็ บอกทุกคนว่าอย่าถอนแล้วก็อย่าฟ้อง
อืม
แล้วจากนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนเเปลี่ยนเป็นชวนให้เรามาลงทุน
ไม่
กับเขาเองซึ่งเขาบอกว่าเขาสามารถเขาสามารถเออหารายได้ให้เราเนี่ยสิบ more than สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนได้ ค่ะมันก็เลยมันก็เลยโยงกันคือเขาสามารถเขาก็สามารถที่จะแบบเออมีโปรไฟล์ให้เราเนี่ยเอาเงินไปลงทุนกับเขาค่ะ
และและด็อกเตอร์เนี่ยได้เคยเจอไหมได้เคยคุยกับเขาไหม
ไม่เคยค่ะคือเราไม่ได้สนใจ
แล้วมันเกี่ยวข้องไงมันเกี่ยวข้องไง
ด็อกเตอร์คนนี้เป็นสามีเป็นสามี
เป็นแฟนสามี ครับ
ไม่ไม่ด็อกเตอร์คนนี้คือเป็นเจ้าของเทรดแล้วก็อีตัวสามีเนี่ยเขาเป็นเหมือนโค้ช
เป็นอะไร ที่อยู่ทำงานร่วมกับด็อกเตอร์คนนี้อ่า
ค่ะ
แล้วพอเวลาผู้เสียหาย ถูกชักชวนก็จะเข้าไปใน open chat ไลน์กลุ่มนี้
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วมีด็อกเตอร์เนี่ยเป็นคนสอน
ไม่ตัวแฟนเขาสามีของชมพูนุชเป็นคนสอนค่ะ
เป็นเจ้าของ
ค่ะ
แล้วด็อกเตอร์นี่เป็นเป็นอะไรเป็น
เจ้าของเลย
เป็นเจ้าของ
ของเจ้าของเลย
เป็นเจ้าของใช่
แล้วไม่เคยแสดงบทบาท
พอร์ตเจ้าของพอร์ตเจ้าของ
เจ้าของพอร์ต
เลยด็อกเตอร์เนี่ย
พอร์ตถูกไหม
ไม่ไม่ไม่พวกนี้เขาไม่เคยเจอค่ะเพียงเพียงแต่ว่าแฟนเขาเนี่ยเขาก็จะมาชวนแล้วก็พอถ้าเกิดเล่นได้กำไรเนี่ยต้องมีแบ่งแบ่งแบ่งกำไรให้กับเอ่อตัวนี้ด้วย
สรุปแล้วเนี่ยจะจะแจ้งความเอาผิดใครอ่ะ ด็อกเตอร์มันก็ไม่เกี่ยวเนี่ยด็อกเตอร์ไม่ได้หรอก
แจ้งแจ้งความเอ่อสองสามีภรรยานี้ค่ะ
สามีภรรยาชมพู่หัว
ใช่เพราะว่า หลอกหลอกลวงประชาชน
โอเค
เกี่ยวกับ
ดรเกี่ยวด้วยเดี๋ยวให้คนนี้ครับ
อ่าดรเกี่ยวไงว่าว่าเลย
ก็ ก็เขาเป็นเจ้าของโบรกใช่ไหม
ดังๆเลยนะ
เขาเลยไหมครับ
ดังๆ
ให้
ที่ที่ว่ามันเกี่ยวข้องคือว่าเราไปลงทุนพอไม่ได้เงินเขาเอาเราเงินมาปล่อยกู้โดยที่เขาไปเอาเงินของพวกพี่ๆเขาเนี่ยค่ะโดยมันโยงกันนะคะพี่จากเกิดจากที่เราไปลงทุนแล้วเราไม่ได้เงินคืน
เขาเขาแอบอ้างด็อกเตอร์ป่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็น่า
ด็อกเตอร์ไม่รู้เรื่องรู้เรื่องป่ะ
อันนี้เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่รู้จักด็อกเตอร์
ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าเขาเอาโบก
เหมือนกับไปแอบอ้างท่านอ้นอย่างเงี้ยท่านอ้นก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่
ไม่รู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ของดรเนี่ยทำของ World Class World Class ที่ก็เกี่ยวกับอันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ชวนลงทุนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือมันมันมีคดีไปถึง
ที่เอาเงินมา
ดี เอส ไอ แล้วอะค่ะ
ครับที่อยู่ที่ ดีเอส
แต่
ไอ อืม
แต่เราก็ยื่นไปเหมือนเราเป็นตัวเล็กหรือเปล่าเขาก็ไม่
ผมผมผมสรุปสามประเด็นสั้นๆนะครับ อ่ะ
ที่อยู่ตรงกลางไอ้
อ่ะได้ได้ได้อ่ะถือให้หน่อยอ่ะถือ ผมสรุปสรุปสามประเด็นสั้นๆนะครับปัจจุบันนี้มีการหลอกลวงชวนผู้เสียหายลงทุนโดยอาศัยสามอย่างนะครับหนึ่งก็คือว่าเป็นการมีโปรไฟล์ที่ดีโปรไฟล์ที่ดีก็คือว่ากินหรูอยู่แพงนะครับรู้จักคนใหญ่คนโตขอให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าไม่จริงนะครับเพราะถ้าเป็นคนมีชื่อเสียงคนใหญ่คนโตเนี่ยส่วนใหญ่ จะไม่มาทำการลงทุนในลักษณะหรือเชิญชวนให้ลงทุนลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังและเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้แล้วขอให้ระมัดระวังอย่าลงทุนเยอะถ้ากล่าวอ้างว่ามีผลประโยชน์ตอบแทนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปให้สงสัยไว้ก่อนว่าหลอกลวงนะครับอันที่สองนะครับถ้าหากว่ามีลักษณะที่ว่าถอนไม่ได้ไม่มี การลงทุนหรือผลิตภัณฑ์ชัดเจนว่าไปซื้อสินค้าหรือไปลงทุนกับอะไรนะครับให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลยว่าก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าหลอกลวงนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มีการใช้เทคนิคเหล่านี้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อหลอกลวงผู้เสียหายอันที่สามที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือว่า ถ้าหากว่าสืบหาตัวตนไม่เคยได้เจอบริษัทไม่เคยเจอองค์กร อ้างแต่ความน่าเชื่อถืออย่างเดียวทั้งโปรไฟล์ทั้งเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนแต่ไปหาไปพบไม่มีหลักแหล่งไม่มีแม้แต่เว็บไซต์เข้าไปดูไม่แทบจะไม่มีเพื่อนหรือเพิ่งเปิดไม่นานหรือเดี๋ยวนี้ก็สามารถเช็คนะครับเช็คจากชื่อแล้วก็อาจจะขึ้นมาว่าเคยมีพฤติกรรมในการหลอกลวงคนแล้วหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากบอกว่าขอให้ระมัดระวังนะครับเพราะตอนนี้อย่างเคสที่ผมไปช่วยอีกเคสหนึ่งถ้าท่านจำได้เป็นเคสคดีดังเมื่อ สองสาม ปีก่อนคือกรณีประสิทธิ์เจียวกกก็มีคนที่ไปหลอกผู้เสียหายซ้ำอีกจนมีผู้เสียหายบางคนคิดสั้นฆ่าตัวตายเพราะว่าถูกหลอกแล้วหลอกอีกนะครับเป็นผู้เสียหายด้วยกันที่เคยเสียหายแล้ววันหนึ่งก็อยากจะเห็นความโลภเห็นโอกาสก็ไปชักชวนผู้เสียหายมาลงทุนในเอ่อ เรียกว่าพอร์ตที่ไม่มีอยู่จริงสามารถเช็คมาที่กลตนะครับคณะกรรมการตลาดกำกับตลาดทรัพย์ได้ว่าถ้าไม่มีอยู่จริงขอให้อย่าหลงเชื่อเพราะตอนนี้เยอะมากครับมีแทบทุกวันครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ห้างนี่ไม่เกี่ยวนะ ทุกอย่างในห้างไม่เสียหายนะ
เออช่วยช่วย
งานนะ
มาปล่อยกู้ต่อไปเอาไปใช่เราเล่น
ครับ เอาไม่ได้
เราเล่น
บ้านเขาสงสัยว่าในห้าง
เราเล่นเราเล่น
อ๋อครับผมครับ
ช่วยมาช่วยกัน
น้องเก่งครับน้องเก่ง
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับ
ครับ ขอบคุณนะครับพี่
ครับผมครับ